การเปลี่ยนพฤติกรรมผู้บริโภคครับ เป็นเรื่องยากหรือเป็นเรื่องง่ายครับ คำถามนะฮะ คำตอบก็คือเป็นเรื่องยากครับ เพราะว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมีพฤติกรรมอะไรซ้ำๆแบบเดิมๆไปเรื่อยๆนะฮะ หลายคนครับพยายามสร้าง สิ่งปลูกสร้างขึ้นมาใหม่ สร้างศูนย์การค้าขึ้นมาใหม่ สร้างอะไรแบบใหม่แล้วก็ชักชวนให้คนไป แต่ก็ไม่มีคนไป อย่างเช่น โบเบ้สอง เคยได้ยินไหมผมเคยได้ยินเยอะมากเลยโบเบ้สองก็เกิดที่ นู่นก็มีแถวรังสิตก็มีโบเบ้สองที่สะพานควายก็มีโบเบ้สองที่อะไรก็มีนะครับคืออยากจะทำเหมือนตลาดโบเบ้ที่ขายดี แต่ก็ทำไม่ขึ้น เพราะว่าคนเขาก็มีพฤติกรรมของเขาอย่างนั้นอยู่แล้วเขาเขาก็จะมาอยู่ที่เดิมๆของเขาเขาไม่ได้ไปที่ใหม่ๆ อีกอันหนึ่งคือสวนจตุจักรสอง จตุจักรสองมีเพียบเลยฮะผมก็เห็นว่าจตุจักรติดแอร์ก็มีจตุจักรสองอะไรไม่รู้เกิดมาทุกปีฮะจะมีจตุจักรสองขึ้นมานะครับก็ปรากฏว่า ล่มหมดแทบทุกอันนะครับเพราะว่าการเปลี่ยนพฤติกรรมผู้บริโภคค่อนข้างยากนะครับ เวลาฝรั่งมาเที่ยวเมืองไทยนะฮะเพื่อนผมมา เพื่อนมาจากนอร์เวย์นะครับเพื่อนมาทำธุรกิจกันมาจากนอร์เวย์เนี่ย เดินเดินกับผมเนี่ยเดินริมถนนนะครับจากออฟฟิศจะเดินไปร้านอาหารก็ต้องเดินริมถนนแล้วก็ไป แดดส่องมา ที่ฟุตบาทนะครับ ไอ้เพื่อนผมฝรั่งเนี่ยมันก็ไปเดินตากแดดเลย ไอ้เราคนไทยเราก็เดินหลบแดดนะมันก็ถามว่า เอ้ย you Damrong you ไปหลบทำไมอ่ะแดดประเทศคุณเนี่ยสบายมากเลยนะโอ้ฉันชอบมากเลย เราก็ คนไทยนะเราก็กลัวดำนะเราก็เฮ้ยร้อน <laughs> ไม่เป็นไรยูอยากตากแดดมึงก็ตากไป คือที่นอร์เวย์เนี่ย อากาศหนาวประมาณ เก้าเดือน นะครับคือมีแต่น้ำแข็งอากาศเย็นๆแล้วก็เขาก็อยากมาเจอที่ร้อนๆมากแต่เราเนี่ยอยู่กับร้อนๆมาทั้งชีวิตฮะอยากอยู่ห้องแอร์มากเลย <laughs> นะครับก็เลยมีพฤติกรรมต่างกันครับก็เลยว่าอ๋อคน ฝรั่งมาชอบก็มาเดินตากแดดนะครับชอบมานอนอาบแดดนะไปพัทยาไปภูเก็ตเราก็เห็นนะครับ เพื่อนเยอรมันมานะครับเพื่อนจากเยอรมันมาก็บอกชอบไปเที่ยวกระบี่มากเลยชอบไปเที่ยวภูเก็ตนะครับแล้วก็ตั้งใจว่าจะมาซื้อซื้อที่บนเกาะนะครับเกาะยาวน้อยอะไรเนี่ยเขาเขาไปมาหลายครั้งแล้วพาครอบครัวมาครั้งล่าสุดเนี่ยให้ผมไปรับที่สนามบินนะครับผมก็ไปรับนะเขามาจากเยอรมันนะก็ไปรับมาทั้งครอบครัวแล้วก็ไปทานอาหารไทยนะครับก็ชอบทานอาหารเผ็ดๆได้ด้วยนะครับแล้วก็ชอบมาเมืองไทยมาทุกปีเลยทุกปีใหม่ก็จะมาเที่ยวเกาะยาวน้อยแล้วก็ตั้งใจว่าจะซื้อที่อยู่ในเมืองไทย ส่วนคนไทยเนี่ย ก็หนีไปเล่นสกีที่ฮอกไกโดหนีไปเล่นสกีเล่นหิมะที่เกาหลีนะครับก็ต่างกันนะฮะเราก็อยากไปเที่ยวที่มันแปลกๆนะครับคน ต่างประเทศก็มาแปลกๆในเมืองไทยนะครับ เมืองไทยมีอีกหลายอย่างที่เรายังไม่รู้นะครับผมมีเพื่อนอยู่หลายประเทศก็เลย ก็เลยคุยกันแล้วก็ชอบที่ที่จะศึกษาค้นคว้าข้อมูลนะฮะมีคน อังกฤษมาอยู่ในเมืองไทยมีคนสกอตแลนด์มาอยู่ในเมืองไทยมีคนสวีเดนก็มาอยู่ในเมืองไทยครับมีหลายจังหวัดเลยฮะตั้งแต่พัทยาภูเก็ตอยุธยาสระบุรีชะอำคือถ้าเกิดเข้าไปเขาก็จะเป็น เป็นเมืองคนเกษียณอายุของเขานะครับก็ ไปเที่ยวอังกฤษนะครับ เวลาไปเที่ยวอังกฤษเนี่ยก็ คือผมก็ถามเขาทุกครั้งนะเวลาไป ไปร้านอาหาร หรือไป ไป นั่งแท็กซี่ก็ไม่รู้คุยอะไรก็ถามว่าเอ้ยยูรู้จักเมืองไทยไหมอะไรอย่างเงี้ย หลังๆนี่ รู้แล้วครับว่า คนอังกฤษประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เคยมาเที่ยวเมืองไทย คนยุโรป ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนเคยมาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็ไม่ไม่ต้องถามว่าคุณรู้จักเมืองไทยไหมต้องถามเขาว่าเฮ้ยคุณเคยมาเที่ยวเมืองไทยกี่ครั้งแล้ว
สนับสนุนรายการโดย นายอิน รู้ใจนักอ่าน บริการประทับใจ บี ทู เอส รู้เพลินเกินคิด Enjoy your life Writing your mind เมล็ดฟักทองตรามือ แค่แกะเปลือก อารมณ์ก็เปลี่ยน มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย เอเชียบุ๊ค คิโนคุนิยะ
คือเวลา สร้างอะไรใหม่ๆ สร้างธุรกิจใหม่ๆ ผมจะแนะนำอย่างหนึ่งว่า เมื่อก่อน เราจะคิดแบบว่า เฮ้ยของของฉันเนี่ยขายให้กับทุกคน สินค้าของฉัน ข้าวหมูแดงของฉันขายให้กับทุกคนได้ ข้าวขาหมูของฉันคนกินทุกคนนะครับโจ๊กของฉันเนี่ยใครๆก็กินได้ คือปัจจุบันเนี่ยวิธีการคิดแบบนั้นเนี่ยผิดครับ ผิด เพราะว่าคุณต้องเลือกกลุ่มเป้าหมาย
วันนี้ฝนตก คางคก ร้องเพลง ตัวฉัน คนนี้เองที่เฝ้ารอ ด้วยหัวใจ ฉันจะดูแล เธอเองฉันจะดูแลเธอเสมอไป ฉันจะดูแลเธอด้วยหัวใจ ให้เธออบอุ่น ฟ้าครึ้มฝนพรำพายุ โหมกระหน่ำ เหนื่อยล้าหรือหนาวสั่นให้ฉันเอง จะคอยดูแล เสมอไป ฉันจะดูแล เธอเองฉันจะดูแลเธอเสมอไป ฉันจะดูแลเธอด้วยหัวใจ ให้เธออบอุ่น ฉันจะดูแลเธอเสมอไป ฉันจะดูแลเธอด้วยหัวใจ ฉันจะดูแล เธอเองฉันจะดูแลเธอเสมอไป ฉันจะดูแลเธอด้วยหัวใจ ให้เธออบอุ่น ให้เรสเตอร์ดูแลคุณ เรสเตอร์
ให้เรสเตอร์ดูแลคุณสิครับ
มีเพื่อนคนหนึ่ง ตอนนั้นไปทำธุรกิจที่ลอนดอนนะครับ ก็ เป็นคนอินเดีย เขาอยู่ที่ลอนดอนมาประมาณ สิบห้า ปีแล้วนะครับ ก็พอคุยธุระเสร็จปุ๊บตอนเย็นก็ชวนกันไปทานร้านอาหารไทยนะครับ บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันพายูไปร้านอาหารไทยที่นี่อร่อยมากเลย คือผมไปอยู่ที่นู่นครั้งหนึ่งก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าวัน สามสิบ วันอย่างเงี้ย บางบางครั้งมันคิดถึงบ้านไง ไปนั่งกินแฮมเบอร์เกอร์ทุกวันนั่งกินเบคอนทุกวันมันก็ไม่ไหวนะ ก็เลยไปร้านอาหารไทย สรุปว่ากินข้าวกะเพราไก่จานละสองร้อย กว่าบาทนะครับ ก็ต้องกินเนี่ยก็คิดถึงบ้านไม่รู้ทำยังไงเหงาอยู่คนเดียวด้วยนะครับ แล้วก็เลยพาคนอินเดียที่อยู่ที่ลอนดอนเนี่ยไป ไปถึงปุ๊บ เราคิดว่าเขาไม่รู้จักอาหารไทย ปรากฏว่าเข้าไปปุ๊บมันสั่งเองเลยฮะ สั่งแกงมัสมั่นไก่กับแกงเขียวหวานไก่มันสั่งเองเลยนะ คุยกับเด็กเสิร์ฟที่เป็นคนไทยอ่ะแล้วก็สั่งเองเลย แล้วก็บอกว่าเขาเป็น vegetarian ก็คือเป็นคนกินเจกินแต่ผักไม่กินเนื้อสัตว์ ก็บอกให้น้องมี มีแบบมัสมั่นที่ใส่แต่เห็ดมีไหมอะไรช่วยเขาคุยนะก็อ๋อมีค่ะมีค่ะ สรุปว่าผมผมก็ถามว่าเฮ้ยแล้วจะดื่มอะไรอ่ะจะกินดื่มอะไร งั้นขอเป็นเบียร์ไทยได้ไหม อ้าวผมก็เฮ้ยอ๋อ vegetarian นี่คือไม่กินเนื้อสัตว์แต่มันกินเบียร์ได้เว้ยเฮ้ยเพิ่งรู้ครับเพิ่งรู้ ก็นั่งทานกัน มันกิน แกงหมดไปสองถ้วยข้าวจานหนึ่งก็ไม่พอต้องสั่งแกงเพิ่มอีกถ้วยหนึ่งแล้วข้าวจานที่สองนะฮะกินเก่งมากครับเพราะว่าตอนนั้นไปคุยธุรกิจกันก็ เดินกันทั้งวันเราก็หิวเขาก็หิวนะครับแต่เพิ่งรู้ว่า vegetarian เนี่ยกินเบียร์ไปหลายขวดเลยนะครับไม่เมาสักทีหนึ่ง นะหลังจากนั้นก็แยกทางกันครับก็เลยบอกว่า หากเราอยากจะทำธุรกิจอะไรเนี่ย เราก็ เปลี่ยน consumer behavior ค่อนข้างยากนะครับ อย่างเช่นถ้าเราจะสร้างอะไรใหม่ๆที่พูดไปตั้งแต่ต้นนะฮะว่าสร้างพื้นที่ขายใหม่ๆสร้างโบเบ้สองจตุจักรสองหรือว่าอะไรแบบเนี้ยมันก็จะมีคนเห่อไปช่วงแรกๆนะครับจะมีคนเห่อไปช่วงแรกๆแล้วก็หลังจากนั้น ก็จะคนก็จะน้อยลงเพราะว่าคนไทยชอบห้องแอร์ นะครับผมก็ชอบอยู่ห้องแอร์เย็นๆคือไม่มีใครหรอกที่จะไปเดินช้อปปิ้งแล้วเหงื่อแตกพักๆๆๆไม่มี ใช่ไหมอย่างเวลาเราไปเที่ยวยุโรปเราก็มีความสุขตอนช้อปปิ้งครับเพราะว่าใส่แจ็คเก็ตอากาศหนาวๆใส่เสื้อหนาวๆแล้วเดินแล้วมันก็มีความสุขอากาศเย็นๆนะเออเหมือนอยู่ในมิวสิกวิดีโอของเกาหลีอะไรแบบเนี้ยเออมันก็มีความสุขนะครับดังนั้นเนี่ย พฤติกรรมผู้บริโภค จะเปลี่ยนไปได้ก็แต่เมื่อคุณสร้างมันไว้นานๆนานๆแล้วก็นานๆนะครับอย่างเช่น ตลาดแถว ปากคลองตลาด ตลาดสามย่านคือเวลา สร้างอะไรใหม่ๆ สร้างธุรกิจใหม่ๆ ผมจะแนะนำอย่างหนึ่งว่า เมื่อก่อน เราจะคิดแบบว่า เฮ้ยของของฉันเนี่ยขายให้กับทุกคน สินค้าของฉัน ข้าวหมูแดงของฉันขายให้กับทุกคนได้ ข้าวขาหมูของฉันคนกินทุกคนนะครับโจ๊กของฉันเนี่ยใครๆก็กินได้ คือปัจจุบันเนี่ยวิธีการคิดแบบนั้นเนี่ยผิดครับ ผิด เพราะว่าคุณต้องเลือกกลุ่มเป้าหมาย เมื่อคนฉลาดขึ้น คุณก็ต้องฉลาดตามเขาด้วยนะครับ
สนับสนุนรายการโดย เรสเตอร์ เก้าอี้นวดเพื่อสุขภาพ ที่สอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ บี สตอรี่ คาเฟ่ ไฮบาลานซ์ เค ดี ที เอ็กซ์ พลัส
การเปลี่ยนพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนพฤติกรรมคนเนี่ยเป็นเรื่องยากครับหากจะเปลี่ยนต้องใช้เวลาต้องใช้มันสมองต้องใช้กลยุทธ์การตลาดเยอะแยะมากมายนะครับต้องใช้ การสร้างความประทับใจในแบรนด์นะครับ ถึงจะทำให้ ธุรกิจประสบความสำเร็จนะครับ
สามารถดาวน์โหลดหนังสือรูปแบบ อีบุ๊ก ทั้งหนังสือภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และวิดีโอ เอช ดี รายการ Marketing Idea ของอาจารย์ Damrong Pinkoon ได้แล้ว ทั้งระบบ iOS iPad iPhone Google Play Android ค้นหาคำว่า Damrong Pinkoon
ที่ The Circle นะครับ The Circle ราชพฤกษ์เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าคนไทยที่มีบ้านอยู่แถวแถวละแวกนั้นแถวพุทธมณฑลที่คริสตัลพาร์คก็จะมีกลุ่มลูกค้าที่บ้านอยู่แถวรามอินทราหรือว่าเลียบทางด่วนรามอินทรานะครับคือถ้าอยากทำการตลาดให้คนไปเยอะๆเนี่ย ก็ไปทำการตลาดกับคนแถวๆนั้นฮะนะครับแนะนำให้ว่าเฮ้ยพี่พี่ทำธุรกิจอยู่แถวจันทบุรีนะพี่ก็ไปลองขาย เปิด Facebook นะครับแล้วก็ทำโฆษณาในแถวจันทบุรีให้ได้ก่อนนะครับแล้วค่อยจะทำคนไกลๆออกไปนะครับ อย่าง การที่จะเรียกลูกค้าหรือว่าจะเปลี่ยนพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ย ก็ก็จะมีห้าง อย่างทุกวันนี้คนไทย ชอบไปเดินห้างสรรพสินค้าถูกไหมฮะก็ ห้างเขาก็เขาก็ทำเพื่อความอยู่รอดนะเขาก็บางวันก็มีลูกค้าบ้างบางวันก็ไม่มีลูกค้านะก็เลยว่า อย่างนี้ดีกว่าฉันจัดกิจกรรมบางอย่างเพื่อจะเรียกลูกค้ามาดีกว่า นะครับเขาก็จัดครับจัดกิจกรรมครับอย่างเช่นแฟชั่นไอแลนด์เนี่ย ก็จะมี การจัด แข่งขัน ตะกร้อชิงแชมป์โลกนะครับแล้วก็มีจะมีการจัด เร็วๆนี้ แข่งขันสนุกเกอร์ชิงแชมป์โลกด้วยไปจัดที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับบางห้างสรรพสินค้าจัดงาน โอท็อป นะครับบางห้างแข่งขันทำส้มตำอ่าอันนี้ก็มีนะทำส้มตำแล้วก็เอาส้มตำทุกเจ้ามาประกวดกันแข่งกันนะครับบางห้างก็มีแข่งขันกันทำ Midnight Sale บางห้างก็มีทำคอนเสิร์ตเพื่อเรียกลูกค้าวัยรุ่นมานะครับแต่พอกลุ่มลูกค้าวัยรุ่นมาจริงๆก็วัยรุ่นมันก็มาเที่ยวมาร้องเพลงนะไม่ไม่ซื้อของนะครับก็มีแต่คนมาเดินแล้วก็ไม่ได้ซื้อของนะครับบางห้างครับ ก็มีประกวดมายากล นะบางห้างก็มีประกวดร้องเพลง บางห้างก็ มีประกวด ชายงามมีประกวดหญิงงามมีไหมเดี๋ยวนี้มีเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีนะครับประ ประกวดนางงามอะไรแบบนี้นะก็ อย่างเช่น อีกที่หนึ่งอย่างเช่นสยามพารากอนเนี่ยเขาก็มีจัดคอนเสิร์ตอยู่เรื่อยๆนะครับตรงลานด้านหน้าทางลงรถไฟฟ้ามาแล้วก็มีน้ำพุแล้วเขาก็มีคอนเสิร์ตอยู่เรื่อยๆนะครับผ่านไปทีไรก็จะเห็นว่าอ๋อมีคอนเสิร์ตมาอีกแล้วนะครับก็จะมีวัยรุ่นไปชอบดูแถวๆนั้นนะครับ ที่เขาใหญ่ก็มีคอนเสิร์ตครับคือมันใหญ่มาก ใช่ไหมมันใหญ่มากนะครับก็ ก็มันใหญ่มากจริงๆครับก็มีคอนเสิร์ตมี คนไปร้องเพลงอะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะ ส่วน ปีที่ผ่านมานี้ก็มี คอนเสิร์ตอันใหม่ ที่แปลกใหม่มากสำหรับคนไทยนะครับ ชื่อว่า Maya Music Festival นะครับ คนวัยรุ่นก็จะรู้จัก แต่คนที่ฟังอยู่แล้วไม่รู้ก็จะถือว่าท่านเป็น generation ที่ สูงอายุไปแล้วนะครับ ท่านก็จะไม่รู้จักนะฮะ คือ Maya Music Festival น่ะจัดที่ที่กรุงเทพนะครับ ที่ราบ สิบเอ็ด นะครับ ตรงบางเขนเนี่ยนะฮะ ก็จะมีดีเจ ในเมืองไทย นะครับ แล้วก็ดีเจต่างประเทศมา คือเขาก็จะมีรีมิกซ์เพลงใช่ไหมมาเต้นทำแผ่น คือเมืองนอกเนี่ย นอกจากดารานักร้องแล้วเนี่ย ในในผับใหญ่ๆ เขาก็จะมีดีเจมา เล่นแผ่นมาเปิดเพลงผสมกันทำให้มันสนุกตื่นเต้น แล้วก็รู้สึกอยากจะดิ้นอยากจะ dance อะไรเนี่ยนะฮะ ดีเจเขาก็จะดังมากนะครับที่ ต่างประเทศ แต่ดีเจเมืองไทยก็ยังไม่ค่อยจะมีนะครับดีเจส่วนใหญ่ก็จะเปิดตามตามออเดอร์ ในคือในรายการวิทยุนะ เปิดตามออเดอร์คือเขาก็มี list ออกมาให้ว่าวันนี้ต้องเปิด ห้าสิบ เพลงนี้ คุณก็เปิดไป ในช่วงเวลาที่เหลือคุณก็พูดไปนะครับ โฆษณาขายของอะไรก็ขายไปนะครับ การเปลี่ยนพฤติกรรมผู้บริโภค เปลี่ยนพฤติกรรมคนเนี่ยเป็นเรื่องยากครับ หากจะเปลี่ยนต้องใช้เวลา ต้องใช้มันสมอง ต้องใช้กลยุทธ์การตลาดเยอะแยะมากมายนะครับ ต้องใช้ การสร้างความประทับใจในแบรนด์นะครับ ถึงจะทำให้ ธุรกิจประสบความสำเร็จนะครับ ดังนั้นหากใครกำลังทำธุรกิจอยู่ ผมอยากจะให้ท่านลองกลับมาพิจารณาว่าการตลาดเนี่ย เขาเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับ คนทำธุรกิจทั่วทั้งโลกแล้วนะครับ แต่ประเทศไทยยังให้ความสำคัญกับการตลาดน้อยอยู่นะฮะ ดังนั้นลองมาคิดดูว่า พฤติกรรมผู้บริโภคนะครับ มันเป็นแนวจิตวิทยานะครับว่าคนเขาต้องการอะไร แล้วเราก็สนองตอบสิ่งนั้นนะครับ อย่าพยายามคิดที่จะผลิต หรือว่าสร้างอะไรที่คนเขาไม่ต้องการนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นคุณจะเปลืองทั้งเงิน เปลืองทั้งเวลา เปลืองทั้งสมอง เปลืองทั้งความคิดนะครับ แล้วทั้งหมดคุณก็จะไม่ได้อะไรกลับมาเลย ขอบคุณครับ
รู้สึกว่าเป็นเป็นเพลงที่ดีอีกเพลงหนึ่งนะครับ เป็นเพลงที่ให้กำลังใจ เวลาฟังแล้วเราก็รู้สึกว่า คนที่กำลังท้อแท้ คนที่กำลังหมดหวัง คนที่รู้สึกว่าตัวเอง อยู่คนเดียว ไม่มีใครอยู่ข้างๆเนี่ย พอฟังเพลงนี้มันรู้สึกว่าเอออย่างน้อยชีวิตเราก็ยังมี ใครสักคนหนึ่งอยู่ข้างๆเรา ให้กำลังใจเรา ให้ความรู้สึกดีๆ ให้เรารู้สึกคิดว่าไอ้สิ่งที่เรากำลังท้อแท้อยู่กำลังรู้สึกจะพ่ายแพ้อยู่ มันกลับทำให้เรามีกำลังใจ ลุกขึ้นมาสู้ลุกขึ้นมาต่อสู้กับปัญหาชีวิตหรืออะไรก็ตาม มันทำให้เราฟังแล้วมันแบบ มันมีพลังที่จะสู้ต่อไปครับ เดินไปด้วยกัน Walk with me.
เราจะเดินไปด้วยกัน แม้ในใจยังเคยหวั่นกับทางที่แสนไกล เราจะจูงกันข้ามไป ไม่ว่าเราเจออะไรใจไม่เคยจะคิดเกรง ขอสัญญา ไม่ว่าเวลาจะเปลี่ยนผันขอเพียงไม่กลัว ไม่เหนื่อยไม่ท้อไม่เคยหนี ต้องข้ามไป ต้องอดทนและฝึกฝน ต้องสู้ฟันฝ่า ลุกขึ้นมาอีกครั้ง Walk with me You can walk with me จะอยู่เคียงข้างกัน You can walk with me ฉันขอให้มั่นใจ Walk with me Walk with me เราจะก้าวไปด้วยกัน เราจะเดินไปด้วยกัน มีแค่เพียงสองมือ กับหนึ่งหัวใจ ก็แค่นี้ ขอได้ทำอีกสักที ยังมีลมหายใจ สู้ต่อไป You can walk with me Walk with me เราจะเดินไปด้วยกัน แม้ในใจยังเคยหวั่นกับทางที่แสนไกล เราจะจูงกันข้ามไป ไม่ว่าเราเจออะไรใจไม่เคยจะคิดเกรง Walk with me You can walk with me จะอยู่เคียงข้างกัน You can walk with me ฉันขอให้มั่นใจ Walk with me Walk with me เราจะก้าวไปด้วยกัน เราจะเดินไปด้วยกัน You can walk with me จะอยู่เคียงข้างกัน You can walk with me ฉันขอให้มั่นใจ Walk with me Walk with me เราจะก้าวไปด้วยกัน เราจะเดินไปด้วยกัน เราจะเดินไปด้วยกัน